สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถ กับคูโบต้าพบกับผมอาจารย์โน้ตวรฤทธิ์ สำหรับวันนี้จะมีเทคนิคดีๆอะไรที่จะมาแนะนำผู้ใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าว ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ และหัวข้อที่จะมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่พัดลมดูดฝุ่นไม่ทำงาน เรามาดูกันครับว่ากรณีที่ เราเกี่ยวข้าวไปแล้วพัดลมดูดฝุ่นไม่ทำงานเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างที่ผู้ใช้งานสามารถทำเองได้อย่างง่ายๆและปลอดภัยด้วยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราตรวจสอบ พัดลมดูดฝุ่นของเราว่ามีเศษฝุ่นหรือเศษฟางติดอยู่ไหมเพราะนี่คือสาเหตุที่ทำให้มอเตอร์พัดลมเกิดความร้อน พอมอเตอร์พัดลมเกิดความร้อนนะครับจะส่งผลให้ เบรกเกอร์ตรงที่ผมชี้นะครับเกิดการทำงาน นั่นก็คือเกิดการตัดกระแสไฟที่จะส่งไปที่มอเตอร์ อย่าลืมนะครับขั้นตอนการปฏิบัติงานทุกครั้ง ต้องดับเครื่องแล้วถอดสวิตช์กุญแจออกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ พัดลมดูดฝุ่นอยู่นะครับกรณีที่พัดลมไม่ทำงาน ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีเศษฟางติดอยู่ในใบพัดลม ให้ทำการแก้ไขโดย นำเศษฟางออกจากพัดลมให้เรียบร้อยก่อนนี่คือจุดแรกนะครับที่อยากจะแนะนำหลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาให้มาทำการกดสวิตช์เบรกเกอร์ลงไป นี่คือขั้นตอนต่อมานะครับที่สามารถทำเองได้ง่ายๆแต่ถ้ากดสวิตช์เบรกเกอร์ลงไปอย่างที่กล่าวแล้วพัดลมยังไม่ทำงาน ให้มาตรวจสอบจุดต่อไปนั่นก็คือให้ตรวจสอบ การเชื่อมต่อของ ฟิวส์หลัก และตรวจสอบการเชื่อมต่อของฟิวส์รอง พูดง่ายๆก็คือเช็คว่าฟิวส์ขาดหรือไม่นั่นเองนะครับโดยฟิวส์หลักและฟิวส์ย่อยจะอยู่บริเวณเท้าคนขับนะครับต้องมีการถอดฝาครอบด้านข้างและด้านหน้าออก นะครับเพื่อทำการตรวจเช็คฟิวส์หลักและฟิวส์ย่อย ในกรณีที่ฟิวส์หลักกับฟิวส์ย่อย ไม่มีการขาดแต่พัดลมก็ยังไม่ทำงาน ให้ตรวจสอบหรือตรวจเช็คจุดต่อไปนั่นก็คือให้ตรวจสอบชุดสายไฟที่เชื่อมเข้าไปที่ชุดมอเตอร์ ว่ามีจุด ไหนที่มีการขาดหรือว่ามีขั้วต่อสายไฟจุดไหน ที่มีการหลุดออกมานะครับ เบื้องต้นให้เช็คตามนี้ก่อนเป็นวิธีการตรวจสอบที่ง่ายๆที่ทุกท่านสามารถทำเองได้และปลอดภัยนะครับ ถ้าทุกท่านตรวจสอบตามขั้นตอนอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นแล้วพัดลมดูดฝุ่นยังไม่สามารถทำงานได้ ให้สันนิษฐานว่าเกิดจากรีเลย์หรือชุดขดลวดมอเตอร์มีการเสียหาย ให้ทำการติดต่อช่างบริการนะครับศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับให้มาทำการแก้ไขให้นี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาพัดลมดูดฝุ่นไม่ทำงานเป็นวิธีการง่ายๆและปลอดภัยที่ทุกท่านสามารถทำเองได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ทำคลิปนี้นะครับ และหากท่านใดที่ มีคำถามมีข้อสงสัยก็สามารถส่งคำถามได้ภายใต้วิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามรายการคู่หูดูแลรถกับคูโบต้า ว่าคลิปหน้าผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ